งานแถลงข่าวการจัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล Peace Runner สองพันยี่สิบสาม ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เมื่อวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา ณ ห้องหันษานาวี ราชนาวีสโมสร ซึ่งงานนี้จะจัดขึ้นในวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมจะเกิดขึ้นตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาถึง เก้านาฬิกา โดยมีจุดเริ่มต้นและเส้นชัยณ เขื่อนขุนด่านปราการชล จังหวัดนครนายก ระยะการแข่งขันทั้งสิ้น สี่ ระยะทางคือ สาม กิโลเมตร ห้า กิโลเมตร สิบ กิโลเมตร และ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Peace Runner สองพันยี่สิบสาม รายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายสนับสนุนช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่าเขื่อนขุนด่านปราการชล และน้องๆนักเรียนผู้ด้อยโอกาสในจังหวัดนครนายกค่ะ
กิจกรรม Peace Runner นะคะ สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนะคะ จะจัดขึ้นในวันที่ ห้า พฤศจิกายนค่ะ ที่เขื่อนขุนด่านปราการชล รายได้จากการวิ่งนะคะ ก็จะนำไปสนับสนุนเขื่อนขุนด่านปราการชลค่ะ แล้วก็ผู้พิทักษ์ป่านะคะ ในจังหวัดนครนายกได้แก่วังรี นางรอง แล้วก็เขื่อนท่าด่านนะคะ รวมทั้งน้องๆนักเรียนในโรงเรียนวัดหัวแก้วกับวัดท่าด่านด้วยค่ะ ถ้ายังไงนะคะ ยังมีเวลาสมัครวิ่งนะคะ จนถึงวันที่ สี่ พฤศจิกายนนี้ค่ะ ก็เข้าไปที่ Facebook Peace Runner สองศูนย์สองสาม นะคะ ขอเชิญมาร่วมกันนะคะ เพราะว่าทุกกำลังใจทุกกำลังแรงนะคะ จะส่งต่อตรงถึงเจ้าหน้าที่ทุกคน ที่เรียกเป็นคุณขุนด่านค่ะ เพราะว่าเขื่อนขุนด่านปราการชลเป็นเขื่อนของสมเด็จพระชนกาธิเบศรค่ะ ซึ่งเป็นเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดนะคะ เขื่อนคอนกรีตอัดบดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและใหญ่ที่สุดในโลก และข้อสำคัญค่ะ พลับพลาของพระองค์ท่านค่ะ อยู่ด้านบน ทุกครั้งที่เราไปวิ่ง เรารู้สึกว่าเราพวกเราได้ทำความดีถวายพระองค์ท่านนะคะ การวิ่งทุกแรงทุกกำลังใจค่ะ เราจะบอกพระองค์ท่านว่าพวกเราทำความดีถวายค่ะ ระยะทางนะคะ มีทั้งหมด สี่ ระยะทางคือ ยี่สิบเอ็ด กิโล สิบ กิโล ห้า กิโล แล้วก็ สาม กิโลค่ะ ซึ่ง ยี่สิบเอ็ด กิโลจะมีถ้วย Overall ของชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะคะ สิบ กิโลเช่นเดียวกันค่ะ ก็จะมีถ้วย Overall ค่ะ นอกจากนั้นยังมี top ร้อยนะคะ ขออนุญาตโชว์ผ้าสวยๆได้ไหมคะ ผ้า ผ้าอันนี้ค่ะ ออกแบบ เป็นรูปช้างสาลิกาค่ะ สาลิกานะคะ คือเซเลบดัง ของ เมืองนครนายกค่ะ ซึ่งจะหาที่ไหนไม่ได้นะคะ นอกจากนั้นยังมีถ้วยรางวัลที่เห็นด้านหน้าค่ะ เป็นถ้วยเป็นถ้วยรุ่นนะคะ ออกแบบตั้งใจออกแบบเพื่อให้เห็นว่านี่คือความสำคัญของช้างสาลิกาค่ะ เสื้อเสื้อของมูลนิธินะคะอ่าขออนุญาตค่ะ เสื้อวิ่งค่ะ จะเป็นเสื้อสีเขียวตัวนี้นะคะ ส่วนเสื้อสีอันนี้จะเป็นเสื้อ finisher ค่ะ ถ้าใครอยากได้เสื้อตัวนี้ต้องวิ่ง ยี่สิบเอ็ด กิโลนะคะ ไม่ต้องห่วง ยี่สิบเอ็ด กิโลค่ะ มันคือความ challenge นะคะ เพราะว่า <laughs> ต้อง ยี่สิบเอ็ด กิโลนะคะ ก็จะได้เสื้อตัวนี้นะคะ ส่วนเสื้ออันนี้เป็นเสื้อมูลนิธิค่ะ ที่จะ นำรายได้ขออนุญาตเอ่ออ่ะเอ่อบอกถึงที่มาที่ไปของของนกตัวนี้นะคะ นกตัวนี้คือ นกพิราบตัวหนึ่ง เราตั้งชื่อว่านกจิงกระเบลนะคะ ซึ่งทำไมถึงเหยียบลูกส้ม เพราะวันที่ศิลปินพี่เอ็มบูดาเปสต์กำลังวาดอยู่พี่เอ็มบอกว่าพี่กำลังวาดอยู่แล้วอยู่ดีนกพิราบอ่ะมันบินมาจกมันดีมาจิกลูกส้มจี๊ดอยู่ที่หน้าบ้านเขาก็เลยเกิดแรงบันดาลใจว่าอ๋อเอาไอ้นกตัวนี้แหละเหยียบบนลูกส้มนะคะ รายได้จากการจำหน่ายเสื้อตัวนี้จะนำไป ช่วยมอบให้กับศูนย์พิทักษ์ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่หนึ่งจังหวัดนครนายกค่ะ ซึ่งตรงนั้นถ้าใครรู้จักโตโน่ โตโน่คือหมีควายที่พ่อแม่ตายจากการไฟไหม้ ก็จะสามารถเข้าไปดูเพจได้ค่ะโตโน่ตอนนี้โตโน่เหมือนคนแล้วค่ะนะคะก็จะมีมีดินน้ำลมไฟเป็นเสือเบงกอลซึ่งไม่สามารถสัตว์พวกนี้ไม่สามารถปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติได้แล้วค่ะ เพราะว่าถ้าเสือเบงกอลเบงกอลถูกปล่อยไปแปลว่าเขาจะตาย เพราะเสือของเราคือเสือ Asian เสือเสือเอเชียนะคะ แต่ถ้าเบงกอลเนี่ยจะเป็นจะเป็นทางด้านอินเดียมันไม่สามารถใช้ชีวิตได้อยู่ในป่าของเราค่ะ ถ้ายังไงฝากเรื่องเสื้อตัวนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากงานวิ่งดีๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอ
สามโล
ขอห้าโลแล้ว
เตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับพี่
ต้องยืดค่ะ ใช่ ต้องยืด ต้องวอร์มร่างกายก่อนวิ่งค่ะ
สามพอ <laughs> ยังไม่เคยวิ่งเลยก็เลยขอลองดูก่อนค่ะว่าจะเป็นยังไง
ยังไงก็อยากจะให้มาร่วมกันนะครับ เพราะว่ายังมีเด็กหลายคนนะครับที่ด้อยโอกาสแล้วก็ยังมีเอ่อพี่ๆที่ต้องใช้แรงใช้หยาดเหงื่อนะครับในการพิทักษ์ป่าของเรานะครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ไม่ว่าจะไม่ใช่นักวิ่งหรือนักกีฬาเนี่ยก็สามารถมาได้เพราะอย่างที่บอกว่ามีสามโลห้าโลเนาะก็จะมีสามารถเดินแล้วก็ชมวิวอะไรเงี้ยจริงๆมันก็เป็นเขื่อนที่สวยงามมากๆนะครับยังไงก็ฝากด้วยครับ
ค่ะ สามารถสมัครได้ที่เพจ Peace Runner สองศูนย์สองสองสาม นะคะ แล้วก็จะมีลิงก์เข้าไปที่ของ Shutter Running ที่เป็น Organize ที่จัดงานวิ่งด้วยนะคะ แล้วก็ นอกจากนั้นนะคะยังยังเข้าไปที่เพจเนี่ยค่ะ ก็จะเข้าไปสมัครอ๋อมันจะมีโหลดแอปพลิเคชันได้ด้วยนะคะ ตรงนั้นเรามีสมัครสองช่องทางค่ะ คือแอปพลิเคชันกับในหน้าของของตัวลิงก์สมัครเลยค่ะ ก็ยังเรียนเชิญนะคะค่ะ